ยิ้มแล้วมันจะเขินนะครับยิ้มไม่ได้ครับผม ต้องยิ้มเลยอัตโนมัติครับถ้าให้ยิ้มแบบตั้งใจยิ้มแบบยิ้มไม่ออกครับผมนะ ใช่ครับไม่ อยากยิ้มไหมครับอยากยิ้มแบบไม่ต้องบังคับอย่างเงี้ยใช่ อะไร นะ อ๋อเติมพลังฮะโอเคกอดแม่ก็ได้มา นี่กอดอย่างนี้ก็ยังดีครับ มีพลังในการเดินต่อ <laughs> ครับ กอดลูกแก่นี่ไม่เบื่อกอดลูกแก่นี่ดีครับผม <laughs> กอดลูกแก่มันรู้สึกผูกพันมันรู้สึกผูกพันแบบรักเหมือนแม่นะครับเนาะ เข้าใจแหละความรู้สึกก่อนไม่รู้ว่าก่อนแม่นี่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ <laughs> แต่มันจะแบบคนละแบบความรู้สึกมันจะคนละแบบนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้กอดแบบเป็นหนุ่มๆสาวๆเลยครับคนอนุญาตกอดได้ไหมฮะ ทำไมไม่ให้กอดล่ะครับ ฮะ อะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมีลูกนะครับเดี๋ยวแม่ผมจะไม่ให้กอดเลย อันนี้กอดแม่ไปก่อนแล้วครับโอเคได้ อ๋อขออนุญาตไม่ได้ต้องกอดเลยใช่ไหมฮะโอเคครับผมงั้นผมจะไม่ขอแล้วผมจะเจอผมจะกอดเลย โอเคเนาะ ว่าขอยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วครับเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้น้อยมากในเวลาที่ขอนะครับงั้นต้องแอบก่อนเลย ใช่ไหมครับฮะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ผมไม่เห็นครับผม ใครจะไปเห็นนะครับมันก็ต้องแบบที่ดีไม่มีครับ ไม่ใช่เหมือนนั้นไม่ใช่เหมือนนั้นแบบต้องแบบให้อะไรว่าคิดรับตามแม่หน่อยทีไงครับเนาะ ฮะ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีครับ ที่พูดมาเนี่ยความจริงล้วนๆนะไม่ใช่ พูดเล่นนะครับพูดเล่น ครับผม จริงๆแล้วผมตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะแค่ได้อยู่กับทุกคนที่รักก็พอแล้วครับไม่ต้องการอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องการให้รักมากมายนะแต่ว่าเขาให้รักนิดๆแต่ก็รักนานๆก็พอครับผม ไม่พอแล้วครับเดี๋ยวเขาว่าแบบเราพูดเยอะไปอีกนะครับโอเคสนุกกันต่อที่ก่อนนะครับ นี่ก่อนอย่างนี้ก็ยังดีครับ มีพลังในการเดินต่อ <laughs> ครับ ก่อนลูกแก่นี่ไม่เบื่อก่อนลูกแก่นี่ดีครับผม กอดคนแก่มันรู้สึกผูกพันมันรู้สึกผูกพันแบบรักเหมือนแม่นะครับเนาะ เข้าใจแหละความรู้สึกก่อนไม่รู้ว่าก่อนแม่นี่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ <laughs> แต่มันจะแบบคนละแบบความรู้สึกมันจะคนละแบบนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้กอดแบบเป็นหนุ่มๆสาวๆเลยครับคนอยากกอดได้ไหมฮะ ทำไมไม่ให้กอดล่ะครับ ฮะ อะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมีลูกนะครับเดี๋ยวแม่ผมจะไม่ให้กอดเลย อันนี้กอดแม่ไปก่อนแล้วครับโอเคได้ อ๋อขออนุญาตไม่ได้ต้องกอดเลยใช่ไหมฮะโอเคครับผมงั้นผมจะไม่ขอแล้วผมจะเจอผมจะกอดเลย โอเคเนาะ ว่าขอยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วครับเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้น้อยมากในเวลาที่ขอนะครับงั้นเราต้องแอบก่อนเลย ใช่ไหมครับฮะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ผมไม่เห็นครับผม ใครจะไปเห็นนะครับมันก็ต้องแบบที่ดีไม่มี ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นแบบต้องแบบให้อะไรว่าคิดรับตามแม่หน่อยทีไงครับเนาะ ฮะ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีครับ ที่พูดมาเนี่ยความจริงรู้แล้วนะไม่ใช่ พูดเล่นนะครับพูดเล่น ครับผม จริงๆแล้วผมตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะแค่ได้อยู่กับทุกคนที่รักก็พอแล้วครับไม่ต้องการอะไรเลยครับ ไม่ต้องการให้รักมากมายนะแต่ว่าเขาให้รักนิดๆแต่ก็รักนานๆก็พอครับผม ไม่พอแล้วครับเดี๋ยวเขาว่าแบบเราพูดเยอะไปอีกนะครับโอเคสนุกกันต่อดีกว่านะครับ